ก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้มาต่อในชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องเศษส่วนไปแล้วถูกต้องไหมคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านบน เราเรียกมันว่าตัว ตัวเลขที่อยู่ด้านล่าง เราเรียกมันว่าตัว
ส่วน
โอเคไหนขอทบทวนหน่อยสิ จำนวนนี้อ่านว่าอะไร
เศษ2ส่วน24
โอเค12คือตัว เศษและ24คือตัว
ส่วน
เก่งมาก ต่อไปรูปภาพนี้ล่ะ เขียนแทนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไร
เศษ2ส่วน4
เพราะอะไรถึงเขียนได้ว่าเป็นเศษ2ส่วน4เพราะว่ามันแรงเงาหนูระบายสีไป2ช่อง จากช่องทั้งหมดกี่ช่อง
4
เก่งมากค่ะ อ่ะมาดูเนื้อหาวันนี้ เห็นเศษส่วนบนกระดานไหม มีทั้งหมด2จำนวน จำนวนนี้ นาเดียอ่านให้หน่อย
เศษ8ส่วน13
จำนวนนี้เติร์ด
เศษ13ส่วน8ครับ
ให้เราร่วมกันพิจารณาว่าเศษส่วน2จำนวนนี้มันเหมือนกันหรือมันต่างกันอย่างไร ใครจะตอบยกมือขึ้นตอบได้เลย อ่ะไข่มุก
เพราะว่าเลข8อันแรกมันเป็นตัวเศษเลข8อันที่สองเป็นตัวส่วน
เพื่อนบอกว่ามันมีที่สิ่งที่เหมือนกันคือมันมีเลข8เหมือนกันจำนวนแรกเลข8เป็นตัวเศษจำนวนที่2เลข8เป็นตัวส่วนอะไรใครรู้อีกมันมีอะไรที่มันไหนร่วมแสดงความคิดเห็นสิ แชมป์ จำนวนไหนตัวเศษมากกว่าตัวส่วน แชมป์บอกว่าจำนวนนี้ตัวเศษข้างบนมันมากกว่าตัวส่วนโอเคมีอะไรอีก จำนวนนี้ล่ะ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนโอเคค่ะนี่แหละคือที่มาของเนื้อหาในวันนี้คือเรื่องเศษส่วนแท้และเศษส่วนเกิน มาดูคำนิยามของเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้เขาบอกว่าตัวเศษจะต้องน้อยกว่าตัวส่วนจึงจะเรียกว่าเศษส่วนแท้และหนึ่งคำนิยามอีกอันหนึ่งคือเศษหารส่วนแล้วมีค่าน้อยกว่า1เศษ คือเลข 4 หาร 2 แล้วต้องมีค่าน้อยกว่า 1 โอเค เศษส่วนแท้คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ยกตัวอย่างเศษส่วนให้หน่อย เกรซ เศษส่วนแท้ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เช่นอะไร ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน
เศษ3ส่วน4
เศษ3ส่วน4โอเค ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเอาใหม่ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน
เศษ6ส่วน7
เศษ6ส่วน7ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เศษ5ส่วน15ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เศษ5ส่วน10ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน
เศษ20ส่วน50
เศษ20ส่วน50โอเคอ่ะดูบนกระดานสิมีจำนวนอะไรบ้างที่เป็นเศษส่วนแท้จำนวนแรก
เศษ2ส่วน4
ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนไหม2น้อยกว่า4จำนวนที่2
เศษ1ส่วน2
1น้อยกว่า2ไหม จำนวนที่3
เศษ6ส่วน10
6น้อยกว่า10ไหม อ่ะคำนิยามของเศษส่วนแท้คือตัว เศษ น้อยกว่าตัวส่วนโอเค แล้วถ้าเศษส่วนเกินล่ะมันก็จะสลับกันเป็นตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนถึงจะเรียกว่าเศษเกินดูยกตัวอย่างเศษ10ส่วน2ตัวเศษเป็น10ตัวส่วนเป็น2มากกว่าไหม เศษ9ส่วน3และเศษ25ส่วน5เศษส่วนเกินเขาบอกมีอีกหนึ่งตัวอย่างคือตัวเศษต้องมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน ถ้าตัวเศษเท่ากับตัวส่วนยกตัวอย่างเช่นอะไร
เศษ5ส่วน
เศษ15ส่วน15อะไรอีก
เศษ5ส่วน
เศษ6ส่วน6ตัวเศษเศษเกินยกตัวอย่างเศษเกินตัวเศษมากกว่าตัวส่วน
เศษ50ส่วน20
เศษ50ส่วน20
เศษ20ส่วน
เศษ20ส่วน10
เศษ9ส่วน6
เศษ9ส่วน6โอเคถูกต้องไหนขอทวนอีกครั้งนิยามของเศษเกินคือ
เศษ มากกว่าตัวส่วน
นิยามของเศษส่วนแท้คือ
ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน
โอเคถามปุ๊บตอบปั๊บคุณนิ้มพูดเศษส่วนปุ๊บหนูต้องตอบว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินปั๊บ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ตั้งสติ เอามือจับไหล่ ตั้งสติไว้นะ เศษ6ส่วน10เศษ11ส่วน12เศษ5ส่วน1เศษ9ส่วน9เศษ100ส่วน10เศษ1ส่วน1เก่งมากปรบมือให้ตัวเอง มีกิจกรรมให้เล่น3กิจกรรมเอ้ย3ข้อ แอปเปิลลูกที่1และแอปเปิลลูกที่2ชูมือไว้ใครได้คำตอบแล้วชูมือไว้โจทย์ถามว่าข้อใดคือเศษส่วนแท้แอปเปิลลูกที่1เศษ13ส่วน13และเศษ13ส่วน18ชู แอปเปิลลูกที่2จริงหรือไม่ โอเค ต่อไป ข้อถัดไป ข้อใดคือเศษเกินใครได้คำตอบแล้วชูเตรียม ชูไว้ก่อน พร้อมตอบยัง ชู ลูกที่2นะเศษ59ส่วน8ไม่แกล้งตอบผิดเลยเหรอ ข้อสุดท้าย ข้อใดคือเศษส่วนแท้โชค ตอบเลยข้อแอปเปิลลูกที่เอามีคนตอบ2สรุปแอปเปิลลูกที่1เศษ18ส่วน30โอเคถูกต้องค่ะเอ้าเมื่อกี้ใครชูลูกที่2ไหนดูซิลูกที่2เป็นไง โอเคสรุป3ข้อได้กี่คะแนน3คะแนนปรบมือให้ตัวเองค่ะ เดี๋ยวมีเกมแข่งขันมาให้เล่นฝึก ทบทวนความเข้าใจเดี๋ยวจะมีบัตรเศษส่วนไอศครีมและบัตรเศษส่วนชานม เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมเป็นทั้งหมด2ทีมทีม1และทีม2แล้วใช้กริ่งกริ้งเหมือนเดิมโดยครูนิ่มจะหยิบบัตร1บัตร มา แล้วมือใครเคาะกระดิ่งตึ้งก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อนว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษส่วนเกินตอบถูกรับ1คะแนนตอบผิดได้คะแนนไหมไม่ได้ เดี๋ยวเราเล่นทั้งหมด30ข้อ30คะแนน มาดูว่าทีม1หรือทีม2จะชนะพร้อมยัง แยกทีม1ตั้ง พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อันไหนทีม1 1ฝั่งนู้นนะ2ฝั่งนี้นะอาเชิญส่งตัวแทนมาค่ะ มือใคร เศษเกินอันหนึ่งได้1คะแนน ไม่ใช้เสียงนะ ทุกคนเราต้องทุกคนต้องการสมาธิ ใครถึงก่อน ผู้หญิงถึงก่อน เศษส่วนแท้ถูกต้องไหม
กระดิ่ง
ผู้ชายถึงก่อน เศษส่วนเกินถูกต้องไหมคะ ถ้าทีมไหนไม่ช่วยเฉลยไม่ช่วยตรวจสอบเอาคะแนนคืนนะ ถูกไหมคะ
เล่นดีอย่าเล่น
เศษส่วนเกินถูกต้องไหม
เศษส่วน เกิน
เศษเกินถูกต้องไหม ไป
เศษส่วนแท้ค่ะ
เศษส่วนแท้ถูกต้องไหม
เศษส่วนแท้
เศษส่วนแท้ถูกต้องไหม
เป็นส่วนเกิน
เศษส่วนเกินถูกต้องไหม ไป
เศษส่วนแท้เอ้ยเศษส่วนเกินครับ
เกินถูกไหม
เศษส่วนแท้ค่ะ
เศษส่วนแท้ถูกต้องไหมเศษ25ส่วน41เศษส่วนแท้ถูกต้องไหม ถูกหรือไม่ถูก เศษ25ส่วน41เศษส่วนแท้ถูกต้องหรือไม่
เศษส่วนแท้ค่ะ
เศษส่วนแท้เศษ11ส่วน23ถูกไหม ผู้ชายเปล่า
เศษส่วนแท้
เศษส่วนแท้ ถูกไหม
ถูกครับ
โอเค ผลสรุปคะแนนออกมาแล้ว ห่างกันเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ทีมที่ชนะคือทีม ที่อยู่ฝั่งนี้คือทีมเลขอะไร 2 ปรบมือให้เพื่อนค่ะ ทีมที่ 2 ได้ไป 15 ข้อ และทีมที่ 1 ได้ไป 12 ข้อ โอเค สนุกไหมคะ
สนุก
เดี๋ยวต่อไปให้ทำใบงาน ใบงานนี้เป็นการทบทวนว่าหนูเข้าใจจริงไหมว่าเศษส่วนเกินคืออะไรและเศษส่วนแท้คืออะไร ใบงานจะมีทั้งหมด 2 อันเล็กๆ และทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาติดกันประกบกันด้านหลังนะ เศษเกินจะมีแต่ละช่องให้เราเขียนจำนวนเศษเกินลงไปตามช่องที่กำหนดอยู่ โอเคไหมคะ เศษเกินคืออะไรทวนอีกครั้ง ตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน เศษส่วนแท้ล่ะ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ให้ยกตัวอย่างเศษส่วนมา พร้อมทำยัง 10 นาทีเสร็จไหม
เสร็จ
โอเค ไหนดูใบงานหน่อย ชูขึ้นหน่อย โอเค ขอทบทวนอีกหนึ่งครั้ง นิ นิยามของเศษส่วนแท้คือ
ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน
นิยามของเศษเกิน
ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน
ขอตัวแทนสองคนยืนขึ้น สองคนนี้นะ ปิ่นยกตัวอย่างเศษเกินมาสองจำนวน
18
เศษ18ส่วน16และ เศษ19ส่วน18โอเคนั่งลงต่อไปนี้ยกตัวอย่างเศษเกินเศษส่วนแท้มาสองจำนวน
12 ส่วน 12 ส่วน
เศษ12ส่วน20และ
เศษ5ส่วน
เศษ5ส่วน10โอเค เดี๋ยวคาบถัดไปเราจะมาเรียนในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนว่ามันจะเปรียบเทียบเหมือนการบวกลบไหม โอเคไหมคะเดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวนำมาส่งหน้าห้องหัวหน้าห้องบอกฉันค่ะ